ถั่ว งา ถั่ว งา กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้สำนวนพังเพยของไทยนี้ผมชอบมากครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องสะท้อนสอนใจ มันแปลว่าอะไรครับ เรามาดูกันนะครับ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้เป็นสถานการณ์ที่เมื่อนำถั่วและงามาคั่วรวมกันอยู่ในกระทะเดียวกัน เรารู้กันดีว่าถั่วนั้นกว่าจะสุกก็ต้องใช้ระยะเวลา แต่งานั้นแป๊บเดียวครับ ก็สุกและไหม้แล้ว ดังนั้นเมื่อนำของสองอย่างมารวมกันในกระทะเดียวกัน แล้วก็คั่วกันไปเนี่ยนะครับ หวังว่าถั่วจะสุก แต่ถั่วมันสุกช้าไงครับ งามันสุกก่อน คนโบราณเขาก็เลยเปรียบเปรยว่า ถ้าเรามุ่งหวังที่จะคั่วถั่ว จนกระทั่งถั่วนั้นสุก การนำงาใส่เข้าไปก็เปรียบเสมือนการลังเลละลาละลัง เพราะยังไงงามันก็ต้องสุกก่อนอยู่แล้ว ก็เปรียบเสมือนการทำกิจการงานใดก็ตาม ถ้าไม่รู้จักการวางแผนให้เป็นระบบ คิดแต่เรื่องระยะยาว ไม่คิดเรื่องระยะสั้นก็ไม่ดีนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าการมองการไกล การมองแผนระยะยาวนั้นก็สำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าความสำเร็จในระยะสั้นมันขาดหายไป ไม่ได้พินิจพิเคราะห์พิจารณาให้ดีว่าระยะสั้นต้องทำอะไร ก็เปรียบเสมือนสถานการณ์วิกฤตครับ ในการแก้ปัญหาสถานการณ์วิกฤตนั้นไม่ใช่มัวแต่มาจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก คนที่เดือดร้อนคือคนจำนวนมาก ดังนั้นไม่ต้องไปโทษกันละครับว่าใครถูกใครผิด แล้วก็ไม่ต้องไปวางแผนระยะยาวมาก ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคู่ขนานไปกับการทำงานระยะยาว การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือการคั่วงา การแก้ไขปัญหาระยะยาวคือการคั่วถั่ว เพราะฉะนั้นเมื่อดำเนินการทั้งแผนระยะสั้น และระยะกลางระยะยาวแล้วไซกว่าถั่วจะสุกงาก็คงจะไม่ไหม้ และนี่ก็คือความชาญฉลาดของคนโบราณมากครับทำงานคู่ขนานกันไปทำงานโดยไม่ลังเลทำงานอย่างเป็นระบบ ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกกันว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้